สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tora Tarot วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพลังงานในช่วงเดือนเมษายน อันนี้ถึงคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นผู้ที่เกิดตุล ไม่ว่าจะเป็นราศีลัคนาแล้วก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลคุณมีความเกี่ยวข้องกับตุลคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ ดูเพื่อเป็นพลังงานบวกดูเพื่อรับ guideline หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ energy เป็นภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้เปิดใจกว้างๆมากๆนะคะ มาดูกันไพ่มีไพ่พลังงานฮันนีมูนค่ะฮันนีมูนใครบางคนตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าชาวตุลบางท่านเนี่ย ถ้าคุณมีคนรักหรือมีช่วงเวลาที่ดี มันอาจจะมี plan อะไรบางอย่างที่คุณอยากจะมี plan ที่มีทริปหรืออะไรบางอย่างที่ร่วมกันได้ แต่ว่าตรงนี้คือมันเป็นช่วงเวลาดีๆในความรักรออยู่ค่ะ แต่ตรงนี้คือต้องระวังในเรื่องของไวรัสโรคระบาดอะไรก็ตามแต่ให้มันผ่านแบบนี้ไปก่อน <coughs> นะคะ แต่มันเป็นช่วง moment ที่ดี ตรงนี้มันอาจจะหมายถึงว่าการที่คุณกับคนคนนั้นมีช่วงเวลาของการที่อยากจะมีความสุขด้วยกัน ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ทริปอย่างเดียว อาจจะหมายถึงว่า moment ที่มันมีความสุขโรแมนติกร่วมกัน แต่ไพ่ตรงนี้มันเน้นไปที่การที่ว่า enjoy อะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า enjoy holiday time enjoy เหมือนคล้ายๆว่าช่วงเวลาที่แบบมีความสุข ใช้เวลาที่มีความสุขร่วมกันกับคนรัก อะไรแบบนี้รออยู่นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มีไพ่ราศีตุลน่ะ ชอบได้ไพ่ใบนี้มากเลยอะ You deserve love อะ because you are lovable คุณน่ารักความรักเลยมาทักทายอะไรแบบนี้ หรือบางคนเป็นการรอคอยความรักเข้ามาทักทายอยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน ทีนี้ตรงนี้นะคะ มีพลังงาน release your ex ด้วย เขาเรียกว่าคุณต้องปลดปล่อยพลังงานบางอย่าง เขาเรียกว่า clear energy บางอย่างค่ะ clear energy อะไรบางอย่างเพื่อรับพลังงานบวก หรือรับพลังงานสิ่งดีๆในความรัก มันคือช่วงเวลาของการเคลียร์ ถ้าบางคนตรงนี้มีประเด็นอะไรบางอย่างที่มีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่มันมากกว่าหนึ่งหรืออะไรก็ตามแต่ มากกว่าสองอะไรก็ตามแต่ ขอให้เคลียร์ energy ตรงนี้ให้ชัดเจน เพื่อให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นนะคะสำหรับบางท่านตรงนี้ถ้าอยากมีการเคลียร์อะไรบางอย่างที่เป็นอะไร energy เก่าๆก็สามารถเคลียร์ได้ในพลังงานของช่วงแบบเมษาอะไรแบบนี้ ทีนี้ตรงนี้มีพลังงานที่เป็นไพ่ past life relationship ใครบางคนตรงนี้อาจจะมีพลังงานของการที่ว่ามีความรักที่เป็นรักที่ว่าเข้ามาแบบที่เป็น past life เป็นคู่จากอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องได้ หรือบางท่านที่ดีลกับใครอยู่ตรงนี้อาจจะมีความรู้สึก intense บางอย่าง เพราะว่าคุณมีความเกี่ยวข้องกันแบบที่เป็นอดีตชาติ ที่เหมือนรู้จักกันมาก่อนอะไรแบบนี้ก็เลย intense สำหรับบางท่านตรงนี้นะคะสำหรับชาวตุลบางท่านเนาะ ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่ภาพรวมกันนะคะ ไพ่พลังงานภาพรวม มันใครเห็นถึงไพ่ที่ว่าตรงเนี้ย มันมีความที่ใครตรงนี้คิดถึงใครบางคนที่อยู่ในใจคุณในการดูคลิปเนี้ย มันมีการคิดถึงอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยแหละ เพราะว่า คืออย่างนี้ค่ะ มันมีสถานการณ์ที่ชาวตุลบางท่านอาจจะมีการที่เจอการหันหลังจากลาในความสัมพันธ์กับใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นคนหันหลังให้เขาหรือเขาหันหลังให้คุณ มันมีพลังงานอะไรแบบนี้ที่เป็นการที่เหมือนจะแบบว่าพยายาม release หรือปล่อยอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการที่ว่ามีใครบางคนที่พยายามทำแบบนั้นกับคุณ หรือคุณพยายามทำแบบนั้นกับใคร เพราะว่า มันมีไพ่สถานการณ์ของความนิ่ง บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ของความนิ่งในความสัมพันธ์ เป็นการชะลอ take a break อะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์สำหรับบางท่าน ทีนี้ตรงนี้มันมีพลังงานที่ใครจะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ มันมีพลังงานบางอย่างที่มันเป็นความคิดถึงแฝงอยู่ เพราะไพ่แบบนี้เป็นไพ่ของความที่คิดถึงจากพลังงานของคนที่มีการหันหลังจากลากันได้ แล้วก็ เป็นพลังงานนี้ด้วย เป็นความคิดถึง เป็นความคิดถึงคนรัก อาจจะเป็นคนรักที่เป็นอดีต หรืออาจจะเป็นคนรักที่มีความไกลกัน แล้วคิดถึง แล้วมันเป็นสถานการณ์ของการทรงๆ นิ่งๆ เพราะด้วยปัจจัยอะไรหลายอย่างรอบด้าน หรือปัจจัยที่เกิดจากพวกคุณ เพราะว่าตรงนี้มันมีพลังงานที่จะบอกว่ามันมีการส่องอะไรกันด้วยแหละสำหรับบางท่านตรงนี้ที่มีการห่างกันหรืออะไรตรงนี้มันมีการส่องการอยากรู้ว่าอีกคนนึงเป็นอย่างไร เราอยากรู้เขาเขาอยากรู้เราอะไรแบบนี้ หรือเป็นการส่องทางโซเชียลสำหรับบางท่านที่มีโซเชียล นะคะ มีพลังงานแบบนี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้บางคนจะรู้สึกถึงความที่ว่า บางคนอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นความรักที่มีมากกว่าหนึ่ง พลังงานไพ่ release บางอย่างที่ต้องมีการเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์ที่เข้ามาที่มีมากกว่าหนึ่งได้สำหรับบางท่านตรงนี้ที่เป็นตุลบางท่านไม่ใช่ทุกท่านนะ แล้วก็เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้คือมันมีการรอคอยอะ รอคอยทางไกล รอคอยกันที่แบบว่าเอาไม่ต้องไกลก็ได้สำหรับบางคน ถ้ารอคอยบางอย่างก็คือเป็นรอคอยความรักบางอย่างที่ว่าเหมือนแบบอาจจะมีอะไรบางที่เป็นระยะทาง หรือว่ามีปัจจัยบางอย่างที่มีของความห่าง หรืออะไรบางอย่างที่มีความห่างกัน แล้วต้องแบบนิ่งกับสถานการณ์บางอย่าง เพื่อชะลอบางอย่าง หรือรอคอยจังหวะอะไรบางอย่างที่มีเหมือนแบบปัจจัยบางที่เกิดขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์มันห่างแล้วนิ่ง มีการรอคอย ถ้าเป็นคนโสดก็คือรอคอยความรักอะไรบางอย่างเข้ามาอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เดี๋ยวไข่เก็บไพ่ดีๆไว้พูด นะคะ ตรงนี้มันมีไพ่ตรงนี้ ชาวตุลบางท่านตรงนี้จะเป็นอะไรที่ว่าแบบโสดสวยรวยมาก หรือว่าเป็นเขาเรียกว่า ใช้ชีวิตแบบสวยๆหล่อๆโสดๆดีๆ คือมีชีวิตที่แบบทุกอย่างดีเลย ยกเว้นรอความรักอย่างเดียว รอความรักมาเติมเต็ม รอความรักที่ดีที่ใช่ รออีกหนึ่งเหรียญที่เข้ามาเป็น commitment ที่เติมเต็มแค่นั้นเอง ทีนี้ตรงนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยกับสำหรับชาวตุลตรงนี้ คุณสมควรได้รับความรักที่ดี คุณมีพลังงาน past life ใช่ไหม รู้ไหม คุณมีไพ่นี้ด้วยค่ะ ขอพูดอันนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพูดอีกใบหนึ่ง ไพ่ของ Victory Card ไพ่ของชัยชนะในความรักรออยู่ ไพ่ของความสุขในความรัก รออยู่ นะคะ มันมีไพ่อะไรบางอย่างตรงนี้ที่เป็นความสุขรออยู่ตรงนี้ ทีนี้ดูสิ ได้ไพ่สองถ้วยด้วยนี่คือไพ่พลังงานของเขาเรียกว่า soul connection past life soulmate อะไรก็ตามแต่ ไพ่ตรงนี้ถ้าคุณเป็นคู่กัน ถ้า ตุลดูคลิปนี้แล้วคุณมีคู่ที่ดีอยู่แล้ว คุณมีพลังงานของการเป็น past life หรือ soulmate กันอยู่ตรงนี้ชัดมาก แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือเป็นคนที่เหมือนคล้ายๆรอใครเข้ามาอยู่ตรงนี้ มันคือการที่หลังจากนี้พลังงานความรักของคุณจะมีพลังงานของการที่ว่ามีความรักหรือมีใครที่เข้ามาเติมเต็มให้คุณรู้สึกถึงการที่แบบ ฉันไม่โสดแล้วนะ ฉันจะไม่โสดหลังจากนี้แล้วนะ ฉันจะไม่โสด ฉันจะมีใครที่เข้ามาที่เป็น partner ที่เป็นเหมือนเขาเรียกว่าคู่หรือคนที่ให้คบให้คุยอะไรแบบนี้ได้ มันมีพลังงานแบบนี้เพราะว่าไพ่สองถ้วยมากับหกไม้เท้าต่อกันด้วย นะคะ บางคนอาจจะเป็นที่ว่าเข้ามาแบบที่ว่ามี passion อะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีเข้ามาก็ได้อยู่ตรงนี้ นะคะ บอกเลย บางคนอาจจะเข้ามาแบบที่ว่าเป็นธาตุลมเข้ามาก็ได้เมถุนตุลกุม หรือบางคนอาจจะเข้ามาเป็นลักษณะที่ว่าเข้ามาแบบที่เป็นธาตุดินก็ได้กันย์พฤษภมังกร หรือบางคนจะเข้ามาเป็นแบบที่ว่าเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บางท่านตรงนี้มีพลังงานที่ว่าคุณมีไพ่เลข2เยอะ เช่น2ไม้เท้า2ถ้วยแล้วยังมา2ดาบ ใครบางคนนี้อาจจะมีพลังงานที่ว่าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในความรัก ถ้าใครบางคนตรงนี้เจอสถานการณ์บางอย่างที่มีความรักที่เข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า1คนมากกว่า2คน มีไพ่ตรงนี้ด้วยแหละ10ถ้วยใต้2ไม้ใต้2ดาบ ความสุขในความรักรออยู่ พลังงาน2ถ้วย10ถ้วยเป็น2ถ้วย10ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ตรงนี้ ทีนี้มาดูพลังงานต่อมา ขอให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นพลังงานของการที่เป็นความรักหรือเป็นคู่รักอะไรบางอย่างตรงนี้รอคุณอยู่ นะคะ ทีนี้ไพ่ที่เปิดเพิ่มให้มี3ใบนี้ มีใบนี้8ดาบค่ะ สถานการณ์บางท่านของตุลบางท่านอาจจะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าเหมือนแบบบางคนอาจจะเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า ฉันจะปล่อยวางหรือปลดปล่อยกับพลังงานความรักหรือว่าจะทำอย่างไรดีนะ หรือว่าจะหาทางออกอย่างไรกับสถานการณ์ความรักจะตัดสินใจจะยังไงดี จะ take action อย่างไรดี บางคนรู้สึกว่าอยากจะปล่อยกับอะไรบางอย่าง หรือบางคนจะอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะหยุดหรือจะไปต่อ หรือบางคนจะแบบจะเลือกยังไงดี จะ take action ยังไงดี จะเอายังไงดีกับความรักของฉัน บางคนยังไม่เห็นทางออกกับอะไรของสถานการณ์ในความรัก หรือมีความอึดอัดอะไรบางอย่างที่ไพ่ถึงมาบอกว่าให้คุณพยายาม release อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามัน trap มันทำให้คุณติดกับ ขอให้พยายามปลดปล่อยอะไรบางอย่างตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้คือมีพลังงานที่เป็นไพ่ ไพ่ใหญ่ Major Arcana The Fool มันเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่หลังจากนี้มันจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ ปลดปล่อยพลังงานบางอย่าง และเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น เป็นการ start หรือ set zero หรือ new beginning อะไรบางอย่างรออยู่นะคะ แล้วก็ต่อมามีไพ่นี้ด้วย Devil ใครบางคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคนราศีมังกรได้สำหรับบางท่านที่เป็นตุลบางท่านที่ดีลกับมังกรนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นไพ่ของ sexual เสน่หา passion ตัณหาหรืออะไรก็ตามแต่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือเป็นความรักที่เขาเรียกว่า มันเป็นลักษณะของ past life หรือเป็นลักษณะของ soul connection หรือ soulmate ได้ ตรงนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับบางท่านตรงนี้อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างเก่าๆกลับมาเกี่ยวข้องได้ เช่นเดียวกัน บางท่านตรงนี้นะคะ คุณเกี่ยวข้องกับพลังงานของคนที่เป็นพฤษภได้นะคะ หรือตัวคุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องในชาร์ตของคุณที่เป็นดาวของคุณที่เป็นทั้งตุลหรือพฤษภอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ใต้ไพ่มีอ่ะแถมให้ The Sun ใต้ไพ่ของ Hierophant มีไพ่ The Sun แฝงอยู่ เป็นไพ่ Energy ที่ดีสุดรออยู่นะคะ ทีนี้ตรงนี้มาดูไพ่พลังงานที่เป็น Angel Answer Angel Answer มาบอกว่า Be assertive มันคืออะไรบางอย่างที่ว่าขอให้คุณมีอิสระอะไรบางอย่างที่กล้าที่จะเหมือนแบบว่าปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างที่ไม่ดีค่ะ ชาวตุลปลดปล่อยอะไรที่มันไม่ดีหรือลบๆ คุณสมควรได้รับความรักที่ดี แล้วคุณต้องรู้คุณค่าตรงนั้น เพราะคุณมีโอกาสที่จะสามารถที่จะเลือกหรือตัดสินใจอะไรบางอย่าง หรือว่ามีโอกาสอะไรดีที่ดีในความรักรออยู่นะคะ ทีนี้มันมีไพ่แบบนี้ด้วยแหละ perfect timing ค่ะ perfect timing ใช่ มันคือช่วงเวลาที่ดีในความรักหรือช่วงเวลาที่มันจังหวะลงตัวหรืออะไรบางอย่างที่ว่าเป็นอะไรที่ดีรออยู่หลังจากนี้ได้ และไพ่ตรงนี้ Lover Oracle นะคะ Lover Oracle ขึ้นมาบอกว่า ไพ่ใบนี้ก็ไม่ค่อยได้กันนะ หาน้อยเหมือนกันที่จะได้ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ค่อยเจอ ไพ่ขึ้นมาบอกอย่างนี้ค่ะ Only time will tell นะคะ คือมันต้องการมาบอกอย่างนี้นะ คุณมีไพ่ perfect timing ใช่ไหมไพ่ timing ไพ่ time คือความรักอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า เวลาเท่านั้นจะเฉลยทุกอย่าง เวลาเท่านั้นจะตอบโจทย์คุณ เวลาเท่านั้นจะให้คำตอบในเรื่องความรักของคุณ เวลาเท่านั้นที่จะทำให้ทุกอย่างมันเขาเรียกว่า เวลาเป็นตัวกำหนดหลาย ๆ อย่างที่ ทำให้เราต้องเจอในความรักที่บางคนมันเป็นช่วงเวลาจังหวะชีวิตตอนแบบอย่างสมมติว่าบางคนที่เจอมาช่วงจังหวะชีวิตเมื่อปีที่แล้ว หรือเมื่อเดือนที่แล้ว หรือเมื่อตอนนี้เลยก็ตามแต่บางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเจอความรักที่แย่ หรือช่วงเวลาบางคนอาจจะได้เจอความรักที่ดีพีคมากๆ หรือช่วงเวลาบางคนได้มีการกลับมาอะไรบางอย่างที่ลงตัวของคนรักที่รอคอย ทุกอย่างเป็นอะไรที่เป็น timing และ only time will tell เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบ เวลาเท่านั้นที่จะทำให้ทุกอย่างชัดเจน เวลาเท่านั้นที่จะทำให้คุณรู้อะไรบางอย่างในความรักมากขึ้น นะคะ บอกเลย ทีนี้ตรงนี้มีไพ่ที่มาบอกว่า when it comes to matter of the heart, there is no right or wrong. Every choice you make expands your understanding of life and love. สถานการณ์ในความรักมันไม่มีเรื่องไหนผิดถูกค่ะ ความรักไม่มีอะไรผิดถูกนะ ไม่มีอะไรผิดถูกค่ะ จริงๆ ไม่มีอะไรผิดถูก ทุกๆอย่างที่คุณเลือก ทุกๆอย่างที่คุณตัดสินใจ มันจะนำพาไปสู่สิ่งที่เขาเรียกว่า คุณได้เรียนรู้และเติบโตมากยิ่งขึ้นในเรื่องของชีวิตและความรัก มันเขาเรียกว่ามันเป็นการขยาย เป็นการเหมือนเพิ่มความรู้ เพิ่มการเข้าใจ เพิ่มมุมมองในเรื่องของการเข้าใจการเรียนรู้หรือเพิ่มมุมมองอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันมากขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ ที่เขาเรียกว่า ใครจะบอกงี้นะ การที่เราเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเจอความรักอะไรบางอย่างมา ที่บางคนอาจจะเจอ fail มา หรือบางคนอาจจะเจออะไร fail fail มาในความรักที่มากมาย หรือบางคนอาจจะเจอมาไม่รู้เท่าไหร่ อย่างเช่นไข่เช่นเดียวกันที่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่นั่นแหละค่ะ มันทำให้เราได้เหมือนเขาเรียกว่าเราสะสมประสบการณ์ เราได้เติบโตบางอย่างในมุมมองของความรัก และได้เรียนรู้อะไรบางอย่างมากขึ้น และเข้าใจสัจธรรมในเรื่องของชีวิตและความรักมากขึ้น ขอให้รู้ไว้นะคะว่าถ้าคุณได้เจอเหตุการณ์แบบนั้น หรือถ้าคุณได้มีประสบการณ์แบบนี้อย่างที่ใครบอก อย่างน้อยขอให้คุณมองอย่างนี้ไว้ว่า เออ ฉันโชคดีที่ฉันได้มีโอกาสได้เรียนรู้อะไรมากมายกว่าที่หลาย ๆ คนที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอ ขอให้คิดแบบนี้ มันเป็นพลังงานบวกทางหนึ่งที่ทำให้คุณได้รู้ว่า คุณจะไม่ท้อในความรัก คุณจะรู้คุณค่าแล้วก็รู้ว่าคุณมี perfect timing หรือความรักที่ดีที่ใช่ ที่เป็นพลังงานของความรักที่ลงตัวรอคุณอยู่ในเวลาที่ลงตัวในเวลาที่ใช่เช่นเดียวกัน เพราะว่า only time will tell และ perfect timing รออยู่นะคะสำหรับชาวตุลขอให้รับพลังงานบวกไปนะคะสำหรับชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลนี่เป็นพลังงานที่เป็นช่วงที่ไข่ forecast หรือ check up ในช่วงที่เป็นเมษาจริง ๆ ตรงนี้มันอาจจะเป็น energy ก่อนหน้านี้มาหน่อย หรืออาจจะเลยเมษาก็ได้นะคะ พลังงานไพ่บวกลบอยู่ที่บวกลบ1เดือน3เดือน6เดือนได้อยู่ตรงนี้ นะคะ ยังไงรับพลังงานบอกไปฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดพูดคุยกดอะไรก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้รู้ว่าทุกคนยังติดตามไข่อยู่นะคะ อย่าทิ้งกันไปไหนนะ นะคะรักทุกคนมากๆ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกับทุกคนใหม่อยู่เสมอเรื่อยๆ แล้วก็รอติดตามในราศีต่อๆไปนะคะ ใกล้จะครบแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีพลังงานบวกที่ไข่ลงโปรยไว้ให้ใน community ด้วย แล้วก็มีคลิปอื่นๆ ที่จะส่งพลังงานบวกให้อีกเรื่อยๆนะคะ รักทุกคนมากๆนะคะ รักษาสุขภาพระวังไวรัสด้วย ขอบคุณทุกคนจากใจมากๆ แล้วจะกลับมาพบกันใหม่ รักนะคะ บ๊ายบายค่ะ